นี่เป็นอีกหนึ่งในเกมในตำนานของการปะทะกันระหว่าง Firstone กับกิตงาย
เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น พี พี เจ็ด เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท เครดิตเยอะ รีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกงแน่นอน เพจแท้ยอดไลค์เจ็ดหมื่นขึ้นไป เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ
นี่คือ Road to Glory AIC ของปี สองพันสิบเจ็ด ในเกมตัดสินนี้นะเป็นการเจอกันระหว่างมูลาดของ Firstone ปะทะกับซิลของกิตงาย คือนี่คือรายการคัดเลือกไปแข่งชิงแชมป์โลกของปี สองพันสิบเจ็ด นะและนี่คือเป็นรอบตัดสินของพวกเขานะว่าใครนะจะได้ไปแข่งชิงแชมป์โลกของปี สองพันสิบเจ็ด นะก็คือใครแพ้ในเกมนี้จะกลับบ้านทันที ใครชนะในเกมนี้นะก็คือจะได้ไปต่อทันทีนะก็มาดูกันว่าในเกมนี้นะใครจะเป็นฝ่ายชนะนะคือบอกเลยว่าโคตรมันนะเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่านะ
ปัญหาคือมันมีที่เดียวฮะ
ใช่ฮะ
ในสายนี้ที่จะเข้าไปได้
เกมที่สามเริ่มต้นขึ้นแล้วครับทางวอลฟอร์พัชชาครับเกมนี้ครับ Firstone มาเล่นเป็นมูราดครับทางด้านบอสเซอร์ครับเป็นจินนาครับเทนโดยอินสลิดิวครับแล้วก็ทางฝั่งของกระต่ายโง่ครับซูก้าเช่นเคยฮะน้องยูครับมาหลอดฮะเกมนี้หน้าทางจะไม่ตีตัวผิดแล้วนะ
ก็จะเขินหน่อยยังยังยังตำตาผมอยู่เลยฮะจังหวะนั้นอ้าวอิสลินดิวโดนไปเกือบครึ่งหลอดก่อนเลยฮะตั้งแต่ยังไม่ถึงนาทีเดียว ส่วนทางอัลฟาเรสฮะไวส์หยิบมาเป็นลิโป้เหมือนเดิมเต๋ากดโอมาออกมาได้เล่นสักทีฮะหลังจากโดนแบนบ่อยๆ
ครับผม
Shadow ได้เรียวมาครับผมตัวใหม่ของเรา The Last Hope Joker ครั้งที่สามแล้วมั้งในซีรีส์นี้
ใช่ฮะ
และกิตงายได้ซิลจังเกิลมาฮะ
เอาละครับก็คงต้องดูกันต่อไปเกมนี้นี่ผมมีโอกาสจะดึงเหมือนกันนะเพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่อยากพลาดแล้วว่าคือมันน็อกเอาท์อ่ะคือแพ้ก็กลับบ้านเลยอ่ะ
นี่คือเกมตึงสุดๆแล้วฮะ
ใช่ฮะ
พูดง่ายๆคือความกดดันตอนนี้ไม่ไม่มีตอนไหนเยอะกว่าตอนนี้แล้วฮะ
อืม
ไม่รู้ว่าทาง Alpha Red นี่จะกดดัน <laughs> ยิ่งกว่าตอนเจอกับ Black Forest อีกหรือเปล่า
ใช่ฮะโอ้มาตรงนี้ครับเต๋าเดินเช็คมาก่อนครับปล่อย ให้กระต่ายโง่ต้องหนีเข้าบ้านไปฮะ
อีกอย่างนึงที่น่าสนใจฮะในซีรีส์นี้
พยายามจะ ครับผม
ทั้งสองฝั่งไม่มีใครเล่นแรสเลย
อืมใช่คือแร็กนี่หายไปเลยนะเหมือนมีแค่เกมที่แล้วที่เอ่อ ฝั่งของผมไม่แน่ใจว่าฮอริซอนหยิบมาหรือว่าธนาโคตอนที่หยิบมานะนะครับที่คู่ที่แล้วที่เราถ่ายทอดสดนะครับ
ครับผม
มีแรสแต่ว่า
ในซีรีส์นี้ฮะวอลฟอร์พัชชากับอัลฟาเรส
สองทีมอืมใช่ฮะใช่ครับใช่ครับไม่มีใครหยิบมาแล้วก็โดนนะแบบนี้ครับเกาะยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ครับโดนจับโดดขึ้นมาอีกทีครับถอยไปก่อนแต่เหมือนจะไม่ทันเลยครับตายไปฮะ
อ้าวกระต่ายโง่โดน
Firstone ต้องทิ้งร่างโดดกลับมาที่ร่างปลอมก่อนครับและ
และ
จังหวะดีอีกแล้วครับมังกรเล็กเกิดพอดิบพอดีฮะโอ้โหแล้วเหมือนจะลืมตาอ้าปากได้ไม่ถึงห้าวิครับมังกรเล็กไปเลยครับ
มังกรเล็ก อ้าว ทีมสีฟ้าขอหยุดชั่วคราวฮะ
โอ้โห
ไม่รู้ว่าจังหวะเมื่อกี้
หลุด control หรือเปล่านะ
มีอะไรหรือเปล่าแต่ว่ายังไงก็ต้องชมทางอัลฟาเรสแหละฮะที่เดินมาถึงสี่คนมาคุมโซนตรงมังกรเล็กที่รู้ว่าอีกแป๊บหนึ่งจะเกิด
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเล่น map play
อืม
ที่ทำได้ดีกว่าฮะในช่วงต้นเกมของอัลฟาเรส
ครับ timing มาค่อนข้างสวยนะเมื่อกี้แล้วก็เป็นจังหวะที่กระต่ายโง่น่าจะเดินมาเอาหน้า มาเช็คพอดีครับก็เลยโดนลงโทษไปฮะ
ก็พลาดท่าไปก่อนนะสำหรับ First Blood ของทาง วอลฟอร์พัชชาที่เสียให้กับทางอัลฟาเรสไป
ใช่ครับ
นี่ฮะบรรยากาศในห้องแข่งนิดนึง
อืม อืม นี่ก็มีการ ปรึกษานะครับปรึกษาหารือมีน่าจะมีปัญหานะครับเดี๋ยวต้องรอกันสักครู่หนึ่งนะครับก็แน่นอนว่าสองทีมนี้ถ้าทีมใดชนะนะครับก็จะเป็นหนึ่งในสี่ทีมนะครับที่ได้เข้าไปชิงชัยกันที่ถ่ายทอดสดที่
ฮะ
Workpoint นะครับสตูดิโอหรือว่าช่อง
ครับผม
Workpoint นั่นเอง
ไปสตูกันเลย
นะครับ อ่านะฮะก็เรียกได้ว่ายกระดับแล้วกันเรียกว่ายกระดับทาง e-sport จากอินเทอร์เน็ตทีวีไปเป็นทีวีจริงๆละ
จริงจัง gaming กันฮะ
นะครับ อืมนะครับก็จะเป็นหนึ่งในสี่ทีมตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมี Horizon นะครับคู่ที่แล้วที่เข้าไปละ
ฮะเข้ามาเพื่อรอชิงกับ
นะครับ
คู่ที่จะได้ตั๋วไประหว่าง
ใช่
วอลฟอร์พชากับอัลฟาเรสเนี่ยแหละ
ใช่ครับนะเดี๋ยวก็ต้องดูต่อไปก็ยังมีอีกฝั่งขวานะครับกราบขวาก็ยังมีอยู่อีกนะครับเมอร์ซี่เบคอนนี่ก็ยังเหลืออีกแมตช์หนึ่งถึงจะเข้าไปแล้วก็มีไปเจอเฮิร์ตมินอตด้วยสำหรับเมอร์ซี่เบคอนแมตช์ต่อไปนะครับ
ฮะ ครับผม
ก็เฮิร์ตมินอตก็เป็นทีมเก่าในช่วงของเอ่อ รถ จี เอส แอล ด้วยรถซูการีด้วยนะครับ
เรียกว่ารายชื่อนี่คุ้นๆกันหลายคนนะ
ตอนตอนใช่ครับก็เป็นทีมของซิกฮาร์ดนะครับที่ไปทำทีมใหม่นะครับ ก็ถือว่าน่าติดตามเหมือนกันสำหรับทีมนี้เฮิร์ตมินอตก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เคยเป็นเต็งในรายการนู้นนะครับ
ใช่ฮะส่วนอีกสองทีมที่ยังเหลือต้องชิงชัยกันต่อในสายด้านขวา
อืม
ก็เป็น ฮันเดรด เจอกับ White Forest
อ่าใช่ วันฮันเดใช่ครับประเด็นนี้ก็เป็นตัวแทนของ Black Forest นะนะครับสำหรับ Black Forest นะครับ
มาทั้งป่าดำป่าขาวฮะ
อ่านะครับแต่ตรงนี้ครับที่เชื่อมต่อกลับมาแล้วฮะ
Abyssal Dragon ครึ่งหลอดแล้วเรียบร้อย
มาคุมโซนอยู่ครับสำหรับทางด้านของเต่าน้องอยู่ต้องถอยออกมาครับก็เป็นมังกรของ Alpha Race ไปครับ
ได้ไปฮะสำหรับ Alpha Red ที่ช่วงต้นเกมยังไม่ถึงสามนาทีเลยเงินนำไปแล้ว หนึ่งพัน
อืมนะครับเพราะว่ามังกรทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยนะครับแล้วมามารุมมาตุ้มกันหลายคนก็แบ่งปันเงินกันไปเลยครับ
ฮะ
รวมถึงในเรื่องของ First Blood ด้วยครับ
และนี่เป็นเกมแรกเลยฮะของทางวอลฟอร์พัชชา
อุ๊ยรอเมื่อกี้รอซื้อชาโดบอกว่าเข้ามาได้ใกล้อีกนิดนึงฮะอันติจะได้คุ้มๆ วางมาตรงนี้ครับยืน โซนให้เพื่อนอีกแล้วครับลาโซฟคราวนี้นี่ไม่ไม่โผล่ออกไปข้างพุ่มแล้วเกมที่แล้วโดนไปหนักเหลือเกินนะโอ้เกมนี้ต้อง play safe สักนิดนึงครับได้เลเวลได้เงินน้อยมันก็ไม่เป็นไรฮะตอนนี้สถานการณ์ยังได้เปรียบอยู่ยังไม่อยาก ยังไม่อยากแบบเสียเปรียบอะนะครับสิ่งที่สร้างมาก็ยังไม่อยากให้มันสลายไปในพริบตา นะฮะ มาแคมป์กันสี่คนให้มาสี่อีกแล้วครับตรงนี้กระต่ายโง่โอ้โห
โอ้โห กระต่ายโง่
target หลักจริงๆฮะนี่ฮะเขาจัดฉากให้ผมเป็นเหยื่อฮะอืม ยังไงดีครับ
ยังไงดีจะกระต่ายโง่จะรอดตรงนี้ไหม
โอ้โหเดินวนนะไม่กล้าแหย่มหน้าออกไปจริงๆฮะ โอ้ไม่รู้จะทำยังไงครับ
ปัญหาคือถ้าเกิดกระต่ายโง่โดนโซนออกจากฟาร์มอย่างนี้แต่ถ้าเกิดส่วนอื่นใน
นี่
map ของทางวอลเอ้ากดสกายฟอลโดนสองตัว
ปั๊บเปิดกับสกายฟอร์ได้สองตัวครับปาดเข้ามาตรงนี้ไงเฟิร์สบันมีแต่ไม่ใช่สไลด์หรือเปล่าครับป้อมกันกระแตกครับโดนทางด้านของเบเบ้พลังมังกรฟ้าครับปล่อยวอลกิ้งโทมากระต่ายโง่ตามก่อนศพแรกครับข้างหลังทางด้านของไวส์ยังไม่ตายแต่ก็ตามจนได้ครับเต่าเองก็ยังไม่ตามกันโดนออกมาได้เฉยเลยครับข้างหลังมาตรงนี้ยังไล่ตีอยู่ครับถึงแม้เฟิร์สบันจะออกไปก่อนแต่ว่าอิสรีดิวไม่น่าจะว่าหรือเปล่าครับสตันมาตรงนี้ก็ไม่ไหวอยู่ดีครับโดนพลังเจาะเกาะสามร้อยจากพี่ต่อยเดลานโฮไปฮะ
โดนไปถึงสามตัวครับผมทางวอลฟอร์พชาเสียบอสเซอร์เสียกระต่ายโง่และอิสลินดิวรวมถึงป้อมบนไปด้วยฮะทางวอลฟาเรสแลกมาด้วยการเสียสละชีวิตของทางไวท์ที่เล่นลิโป้คนเดียวเท่านั้นฮะ
โอ้โห ใช่ครับ
ได้ไปหนึ่งต่อสี่ kill ฮะรวมสิริรวมทั้งหมดแล้ว เงินของวอลฟอร์พัชชาอยู่ที่ประมาณ แปดพัน เท่านั้นเองฮะส่วนอัลฟาเรสนำไปเป็น
โอ้แล้วแล้ว
สิบ สิบเอ็ด เค แล้วเรียบร้อย
โอ้แล้วเลือดเลือดแบบนี้ไม่ดีโอ้โหยิงทีหนึ่ง passive โอ้ firstone เกือบตายก็แต่ช็อกมาตรงนี้ลาโฮปไม่รอดแล้วครับ
ได้คืนมาบ้างฮะเป็นสอง
อื
kill ต่อสี่
ม
kill ฮะวอลฟอร์พัชชาเริ่มตีตื้นขึ้นมาบ้างจากการ invade พลาดของอัลฟาเรส
โอ้เมื่อกี้นี่ถือว่าลาโฮปเองเหมือนจะพยายามจะเอาให้สุดอะนะครับเพราะว่ายิง passive ใส่ firstone แล้วคือจะตายอยู่แล้วจริงๆอะนะครับก็เลยพยายามจะเข้าไปล้วงให้ถึงแต่ว่าไม่ไหวครับน้องยูถือว่ามารับได้ดีครับโดยการใช้ช็อคลงมา เปิดประเด็นไปที่พารากอนตรงนี้ครับเช็คเช็คมาก่อนฮะไม่อยากให้ฝั่งนู้นได้เข้าไปเปิดครับให้มัน reset ก่อนนะรอเวลาเพื่อนมา แต่เหมือนอัลฟาเรสไม่สนใจครับ
มากันเต็มเลยฮะ
เปิดแล้วฮะ เคาะไปก่อนผมติด stun ด้วยครับ
อัลฟาเรส
จะรีดิว ต้องระวังครับนี่เอ็กคาลิเบอร์ช้าเกินไปครับแล้วโดนวิ่งไล่มานี้ต้องใช้ชิงฟอร์เวิร์ดหนีออกมาก่อนครับแต่โดนเคาะมาจับ
ได้ไปเท่าไหร่ก่อน
knock up มาหนึ่งทีปั่นวอลกิ้งทอมาหนึ่งทียังไงครับโดนแทงรัวครับแหลกรอบอิซางิโอ้แหลกรอบอิซานางิมาแบบนี้ชาโดบอกว่าเลือดเต็มฮะ โอ้แล้วจะต่อเลยไหมครับ
เมื่อสักครู่นี้นี่เกือบจะรอดอยู่แล้วฮะอิสลินดิวแต่ว่าช็อค
แล้วช็อกลงมาไม่โดนนะมดตายเป็นแสนนะแต่ตัวเองเนี่ยจะตายตามไปด้วยหรือเปล่าครับน้องอยู่อยู่ในป้อมนี้มีป้อมคุ้มกันหัวแต่พอป้อมหายไปปุ๊บชีวิตก็หายไปเช่นเดียวกันนะ
ปอมหายไปด้วย โอ้โห เดอะลาสโฮปยิงบั้งไฟโดนไปสองตัวหายดิครับแบบนี้อัลฟาเรสได้เปรียบอย่างมากเป็น double kill ของเรียวมาไปฮะชาโด
แรงเหลือเกินนะเมื่อกี้ช่างรุนแรงเหลือเกิน โอ้แล้วจะไปต่อเลยครับตอนนี้ firstone ต้องหนีฮะโยกฮะโยกย้ายสะโพกโยกย้ายครับหนีก่อนฮะ
จะโยกไปไหนดีฮะไปทางไหนก็ดูมืดไปหมดเพราะว่าทีมตายไปถึงสองตัวฮะอัลฟาเรสตอนนี้คุมได้ทุกตำแหน่งใน map เลยทีเดียว
ความแรงนี่มันคืออะไรครับสำหรับคิวของกิตงายฮะ กลางนี้ยังไม่กล้าเผยอหน้าออกไปครับ สี่ก่อนฮะดันไปครับแล้วดันเข้าสแลชเคลียร์เคลียร์ให้ไวเคลียร์ให้ไว ฝั่งนู้นเองก็มาเคลียร์เหมือนกันครับห้าวินาทีครับสำหรับสปิริตเซนเนียลครับมังกรเล็กฮะ
มากัน เต๋าเช็ค
มาแล้วแล้วเฟสเช็คมาตรงนี้ต้องอซอฟต์บอลเหนียวมาก่อนแต่ทุกอย่างครับลงไปย้ำมันนี่ไงเรียบร้อย
และจะได้อะไรคืนมาไหมอัลฟาเรสพยายามเปิดเข้าไปแล้วฮะกินไง
โอ้โห โดดเข้ามาเหมือนกันแล้วกิจงานเปิดทอร์นาโดเข้ามาสับไปครับแต่คนแชร์ช่วยกันแชร์ความช้ำอะพี่ปั๊บโปเตโต้มาเองครับก็เลยไม่ค่อยมีใครตายเท่าไหร่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกระต่ายโง่กับเอ็นซีดิวก็หล่นลงไปครับเพราะว่า damage เสริมจากเพื่อนของอัลฟาเรสเนี่ยแรงฮะ
และนอกจากสอง kill นี้ดีไม่ดีจะลามถึงป้อมด้วยฮะอัลฟาเรสตอนนี้ดันอยู่ที่ป้อมกลางและกิตงายได้สปิริตเซนตินอลไปด้วยฮะ
ใช่ครับแล้ว ใช่ครับป้อมกลางน่าจะได้แน่ๆครับเรามาต่อที่ buff ฟ้าเลยครับเซโกเลมตรงนี้ก็ไม่รอดเช่นเดียวกันครับ
เก็บเรียบฮะอัลฟาเรส
โอ้โหแบบมานี่ไม่เอาแค่หนึ่งฮะเอาสองและเอาเยอะด้วยครับทั้งป้อมทั้งมังกรเล็กทั้ง buff ฮะ โอ้เอาไปหมดเลยครับ อัลฟาเรสเกมนี้นี่มาเข้มอีกหนึ่งครั้งครับแล้วปาดไปก่อนครับยังไงครับมูราดของ firstone ตรงนี้ยิงมาต้องกลับไปที่ล่างซ้ายครับ
เดอะลาสโฮปกับกิตงายฮะทำ damage ไปได้เยอะทีเดียวในเกมนี้
ใช่ครับ จะโตกลับมายังไงอย่างไรว่าเกมนี้เพียงแค่เจ็ดนาทีนี่เงินนำไปประมาณ เจ็ดพัน แล้วครับ โอ้โห
หยาบนะฮะสำหรับวอลฟอร์พชาเกมแรกเกมที่สองช่วงต้นเกมนำก่อนทั้งสองเกมฮะ
ใช่ฮะ
กลับกันครับผมเกมนี้อัลฟาเรสต้นเกมได้เปรียบ
เอาแล้วมาไล่ชาโดทันหรือเปล่านี่สุดปลายสายพอดีครับยังได้อยู่ครับดับชัสแลนมาตรงนี้ชาโดพยายามจะกดเอาตีครับแต่มันไม่เพียงพอจริงแล้วข้างหลังมาลาทบโดนตีอยู่ครับยังไงครับไล่ได้ออกไปได้ก่อนครับกด
ช็อก อ้าว
flicker หนีมาได้ทันครับน้องยูโดนอยู่แล้วเปิด
น้องยู
ulti ไปวันนี้ไม่รอดอยู่ดีครับยังไงครับบอสเซอร์พยายามจะไล่ออกมา firstone ต้องหนีออกมาก่อนแล้วจากตรงนั้นครับแต่มัน
เอ้า
kill จากเดลาทบเฉยเลยครับแล้ว
บอสเซอร์ตายคาป้อมด้วยฮะ
เหมือนว่า ใช่ฮะน่าจะไม่กล้าไดป้อมด้วยครับสำหรับทางฝั่งของวอลพชากลายเป็นว่ามีแค่บอสเซอร์คนเดียวที่วิ่งไปไล่ทางด้านเดลาทบและเดลาทบไม่ตายครับสวนกลับมา โอ้ฆ่าทางด้านบอสเซอร์ในป้อมไปได้ด้วยครับ
และวอลฟอร์พชาที่เสียไปถึงสามคนฮะแค่นั้นยังไม่พอเสียอบิสซอลดากอนต่อไปด้วยฮะอัลฟาเรสนี่เวลาฆ่าคนได้เนี่ยเอาเวลาไปเก็บ objective ตลอดเรียกได้ว่าเล่นได้อย่างฉลาดจริงๆฮะ
ใช่ฮะ โอ้โหตอนนี้นี่
ดูจำนวนเงินสิครับผม
คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดนะฮะวอลพชาเข้าไปเมื่อกี้เหมือนว่าจะดีแล้วนะครับในการไป pick off ทางด้านของชาโดแต่สุดท้ายแล้วโอ้กลายเป็นเสียครับ โอ้แล้วอ้าวน้องยูครับไม่ทราบว่าเป็นลมหรือเปล่าฮะทำไมหน้าดับหน้าดำไปงั้นแหละฮะ
เป็นลมอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าโดนลมของซิลจากกิจงายเนี่ยนะฮะ
โอ้โห วูบฮะ
วูบฮะ
หายไปเลยครับ ตอนนี้นี่
ตัวอย่างมาหลอกปกติอึดอยู่แล้วฮะแต่ซิลนี่
ใช่ครับ
damage ตอนนี้ล้นจริงๆ
แล้วเคาะมาตรงนี้ครับอิสราเอล charging forward มาแล้วเคาะไปหนึ่งที damage ไม่ค่อยจะมีครับแต่รอบอิซานางิมาปาดเข้าไปหนึ่งทีจะตายเอาเองครับเทนที่ว่าถึกๆมาตรงนี้ปาดเข้าไปก่อนยังไงครับทางด้านไว้จะตายไปเต่าเองก็ไม่รอดเช่นเดียวกันกระต่ายโง่ก็ไปเหมือนกันครับทางหลังมายังไล่ไล่ตีอยู่กิจงานฟันเข้าไปอีกหนึ่งทีครับบอสเซอร์ยืนในป้อมแบบนี้
ได
ยังไล่ออกไปได้ครับแต่ว่านะแลกกันไปสองต่อสองครับ
และเป็นการแลกกันที่ทางอัลฟาเรสอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ฮะเพราะว่าทางอัลฟาเรสตอนแรกเลเวลนำเยอะ
ใช่ครับ
การแลกกันฆ่าอย่างนี้ทำให้ทางวอลฟอร์พชาได้เลเวลคืนมา
โอ้โห อุ้ย แล้ว The Last Hope กับเมื่อกี้ The Last Hope กด ถ้าจะกด ulti ไวไปนิดนึงนะครับไประเบิดใส่ creep แต่ว่าก็เพื่อ cancel damage ที่ The First One ใช้กับใช้ทาง Dimension Slash แหละนะครับก็ถือว่า cancel damage ไปได้พอสมควรเหมือนกันนะครับ เก้านาทีนึกว่า นึกว่าเกือบยี่สิบนาทีเดือดเหลือเกินโอ้แต่ละคนนี่ถือว่าบุกกันหนักเหลือเกินนะโดยเฉพาะทางฝั่งอัลฟาเรสนะเงินนำไป สิบเค เลยครับหมื่นหนึ่งนะฮะ
หมื่นหนึ่งเต็มๆเลยฮะตอนนี้อัลฟาเรสได้เปรียบในเรื่องของการเงินแน่นอนฮะหนึ่งหมื่นนี่
โอ้
item ใหญ่ๆได้ห้าชิ้นเลยนะ
ใช่ฮะกระต่ายโง่นี่ต้องรักษาระยะห่างจริงครับเต๋าเข้ามา face check ตรงนี้ครับพยายามจะมาขโมยบูไปด้วยครับแต่ไม่ได้ฮะ ได้แต่มองหน้าเลยครับแล้วด้วยความที่เป็นมูราดนี่เลยครับแล้วมูราดนี่ขึ้นมาเป็น
เดี๋ยว Dark Slayer ถูกเปิดแล้วหรือเปล่าฮะตอนนี้
เปิดแล้วฮะไม่สนแล้วครับตรงนี้ยิงเช็คไปก่อนครับยังไงฮะ
เปิดแล้วจริงๆฮะ
อ่า
และทางอัลฟาเรสเป็นฝ่ายเปิดก่อน
คุมโซนเอาไว้แล้วโดดเข้ามาตรงนี้คือทัชโชมาครับไว้ไปครับต้องกลับล่างซ้ายไปก่อนสำหรับ firstone ครับรอไล่ตีมาตรงนี้ครับดึงมาแล้วก็ตายโง่เดี๋ยวจะจับคนช้าหนึ่งนายหรือเปล่าครับปาดเข้ามาด้วยคลิปหนึ่งทีจับยกขึ้นไปก่อนก็อิสราเอลโดนตบโดนตีอยู่ป้อมแตกไปก่อนแล้วตัวเองก็หายไปเหมือนกันครับสำหรับเทนะข้างหลังเข้ามาตรงนี้กระต่ายโง่พยายามจะโดดออกไปแต่มันก็ไม่ไหวครับโดน slow หนักมากครับยิ่งกว่าซิสเตอร์เป็น slow life อีกฮะ
ไม่ไหวฮะ
โอ้ไม่ไหวจริงๆครับละลายหายไปหมดถึงสามคนเลยครับและอัลฟาเรสไม่เสียใครเลยครับ
ถึงแม้ว่าเมื่อกี้จะโดนทาง Dark Slayer ตีมาเลือดลดไปหลายคนอยู่ฮะแต่ว่า fight นั้นอย่างที่เห็นฮะจำนวนตัวเลขของเงินมันห่างกันขนาดนั้นฮะพลังแห่งทุนนิยม
โอ้โหพลังแห่งทุนนิยมของแท้ฮะบอกเลยครับ
หายไปเลยฮะเพราะว่า Alpha Red นี่อึดกว่าอย่างเห็นได้ชัดและ
อืม
damage ก็ท่วมท้นจริงๆฮะ
ใช่ครับ และมาครับช็อกลงมาสวยงามก็จริงนะแต่ damage จะเพียงพอหรือเปล่าครับเป่าทอร์นาโดไปแต่ลาสโฮปยิงบั้งไฟระเบิดใส่หน้าไปนี่น่าจะยืนมองฮะและเอ็กคาลิเบอร์ครับเก็บทางด้านของไว้ที่หลงเป็นคนสุดท้ายไปได้ครับอย่างดันได้ไม่สุดแต่ว่าก็ได้ป้อมตรงกลางไปแล้วไม่สนใจครับเล่นเอาชัวร์ฮะเพื่อนเหลือเลือดน้อยก็ warp กลับไปซ่อมไป regen กันก่อนนะ
ดูว่ากลับมาครั้งนี้นี่จะได้รวมตัวกันเก็บ objective ใหญ่ๆ อย่าง Dark Slayer หรือเปล่า
ใช่ฮะ
หรือว่าจะดันเอาป้อมอย่างเดียว
และที่น่าสังเกตอีกอย่างนะครับ ป้อมของอัลฟาเรสนี่โดนสะกิดหรือยังฮะ
โอ้โห เลือดเต็มปักเลยฮะตอนนี้ป้อมบนกลางล่างยังไม่มีเงาแบบมืดๆให้เห็นไม่ถึงครึ่งสักอันหนึ่งฮะ
โอ้โห โอ้โหป้อมไม่โดนสะกิดจริงๆฮะเกมนี้นี่โอ้โหเขามาจริงๆฮะเขามาแล้วฮะอัลฟาเรสโอ้ไม่รู้ว่าใครไปปลุก
อัลฟาเรสฮะ
ร่างบังใครเขาหรือเปล่านะฮะ
เขามาเต็มเลยฮะ
ดุเหลือเกินฮะเกมนี้
ตั้งแต่เขาได้เปรียบมานี่เขายังไม่ปล่อยเลยนะ
ใช่ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเกมแรกที่หลังจากตอนแรกเสียเปรียบพอได้เปรียบปั๊บเขาไม่ปล่อยหลุดมือจริงๆ
อุ้ยแล้วนี่เจออีกแล้วครับยังไงครับอินเตอร์ดิวมาโดนโอ้โหแล้วโดน stun จากทางด้านของชาโดไปครับลักษณะแล้วเมื่อกี้นี่เป็นภาพที่ค่อนข้างน่าสยดสยองครับกล้องก็เลยไม่แพนไปฮะ
ฮะ
โอ้เป็นการเรียกได้ว่า
ก็ ฆาตกรรม
ใช่ฮะโดนฆาตกรรมไม่ฆาตกรรมหมู่ด้วยหมู่เนี่ยฆาตกรรมคนเดียวนะครับเป็นการสหบาทาดีกว่านะฮะเรียกว่าเป็นสหบาทากระทืบ
ครับผม และ Dark Slayer ของ Alpha Red ครับผมได้ buff ใหญ่มาแบบนี้หาจังหวะปิดเกมได้หรือเปล่า
โอ้โหแล้ว firstone มีร่างซ้ายอยู่ ไม่ได้ไปแล้วไปก่อนเอ้ยเดี๋ยวนะไม่มีร่างซ้ายอ้าว
หายไปเลยฮะ
what
First One
what are you doing my friend อืม
ก็จะเข้ามาอย่างนี้ตอนนี้เหลือแค่สามคนอิซิลินดิวกำลังจะเกิดแต่ว่าทาง Alpha Red เล่นแบบไม่ค่อยกลัวแล้วฮะตอนนี้
โอ้โหยืนอยู่ในร่างครับลาทบสแปมบั้งไฟรัวๆครับข้างบนมาเลยครับเสกคีปนะคีปรถมาเลยครับมี
ตีป้อมแล้วฮะ
buff ของ Dark Slayer ด้วยแบบนี้ครับจับข้อ knock up ขึ้นไปก่อนครับอิสราเอลโดนอยู่แบบนี้แล้วโดนปาดเข้าไปหายไปก่อนเพื่อนเลยฮะมันคือตาตามสิทธิ์ครับแล้วอิสราเอลเพิ่งเกิดมาได้แท้ไม่ให้เกียรติกันเลยครับและเป็นอัลฟาเรสครับที่กำชัยชนะไปได้ในเกมนี้ในที่สุดครับ
และนี่คือโฉมหน้าของทีมที่จะได้เข้าไปแข่งเพื่อชิงตั๋วไปเกาหลีฮะ
โอ้โห ใช่ครับ
อัลฟาเรส
โอ้โห
เดี๋ยวต้องไปเจอกับโฮไรซอน